สวัสดีครับ ที่แรกว่ากะว่าจะทำสัก 3 คลิป ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เพิ่มอีกคลิปหนึ่ง มันบังเอิญมีข่าวนะครับว่า liverpool เนี่ยไปเชื่อมโยงกับ การดึงตัวนักเตะเข้ามา โดยเฉพาะเป็นนักเตะซึ่งเป็นอดีตนักเตะ ของ liverpool เป็นนักเตะที่เป็นนักเตะสำคัญด้วยนะครับ2คน ก็คือ ฟิลิเป้ คูตินโญ่กับลุยส์ ซัวเรสนะครับ แล้วก็ไปพัวพันกับชื่ออารอน แรมซี่อีกคนหนึ่ง แล้วก็ผมก็ขึ้นดวงทั้ง3คนไว้แล้วแต่ว่าคลิปนี้ จะไม่เปิดดวงให้ดูแต่ว่าผมเองเนี่ยนะครับ ก็จะนั่งดูนะครับว่าดวงแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง แล้ว การที่จะเข้ามาร่วมทีมกับ liverpool จริงๆเนี่ยมีโอกาสไหมนะครับ อย่างลุยส์ ซัวเรสเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อายุ34แล้วนะครับก็อายุมากแล้ว ตามสเปคของสโมสร liverpool เนี่ย ถ้านักเตะอายุไม่เกิน24เต็มที่25ถ้านักเตะมาแล้วยกระดับทีมได้เลยเนี่ยนะครับอาจจะมีอย่าง ฟานไดค์อย่างเตียโก้เงี้ยนะครับ แต่ว่าค่าตัวเนี่ยมันต้องสมน้ำสมเนื้อ ซัวเรสมาเนี่ย liverpool เนี่ยจะไม่ทำลักษณะงานที่มันไม่มีผลลัพธ์ที่ต่อเนื่องนะครับซัวเรสเนี่ยโมโหอายุมัน เลยไปยาวมากแล้วนะครับถามว่าดีไหมฟอร์มตอนนี้ก็เจ้าตัวก็คือว่าที่ดาวซันโวลาลิก้านะครับดีมากๆนะครับ ถ้าได้มาสมมุติว่า liverpool เนี่ยมีโครงสร้างที่ โอเคเลยนะครับลุ้นทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งแชมป์ UCL แล้วต้องการตัวแปรที่จะมาต่อยอดเวลาเกมตันๆมีนักเตะลงมาเพื่อเปลี่ยนเกมเนี่ยนะครับนักเตะอย่างลุยส์ ซัวเรสเนี่ยนะครับมันจะเป็นสเปคที่ดีมาก แต่ ถ้าดูจากสไตล์แล้วก็แนวทางแนวนโยบาย ของทางสโมสรแล้วเนี่ยนะครับ อายุมันไม่อยู่ในเกณฑ์เลยนะครับ ซัวเรสเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็เดินไวจรที่ดีด้วยนะครับ ก็ยังดีได้อีกสักพักหนึ่งนะครับไปจนกระทั่งถึงมิถุนา ปีหน้านะครับจากนั้นก็เริ่ม ลดก็ยังดีนะครับปีหน้าก็ยังเดินไวจรที่เป็นธาตุไม้อยู่นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่า ความเป็นไปได้ ก็ตัดไปได้เลยนะครับซัวเรสนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ที่มาพัวพันก็คือฟิลิเป้ คูตินโญ่นะครับ ฟิลิเป้ คูตินโญ่เนี่ยนะครับเกิด ปี35นะครับ ถ้า เป็นคศเนี่ยนะครับ ก็เป็นคศ1992นะครับ ซึ่งถือว่าอายุ เยอะมากแล้วนะครับ ตามเกณฑ์ที่บอกว่าอายุ ไม่เกิน24 25นะครับเต็มที่ก็24แต่โอเคว่าเป็นนักเตะที่เคยเล่นกับสโมสร liverpool อยู่แล้วก็เคยเล่นให้คล็อปมาก่อนนะครับก็อนุโลมให้อายุมากได้ แต่ปัญหาคือทั้งค่าเหนื่อยของทั้งซัวเรส แล้วก็ของคูตินโญ่ทั้งสองคนนี้นะครับจะยินดีที่จะเข้ามา แล้วลดค่าเหนื่อยตัวเองมาอยู่ในระดับที่รับแสนกว่าๆได้ไหมนะครับ ไม่ได้แน่นะครับซัวเรสเนี่ยนะครับยังมีสัญญาที่ค่อนข้างยาวนะครับกับแอตเลติโกมาดริด ถ้าสมมุติว่า ได้ตัวซัวเรสเนี่ยต้องจ่ายค่าตัวอีกนะครับค่าตัวนี่ผมมองว่าค่าตัวเนี่ย อาจจะถึง20 ล้าน20 ล้านปอนด์เงี้ยนะครับแล้วก็นักเตะซึ่งอายุใช้งานเนี่ยมันสั้นมากนะครับ ก็ไม่น่าที่ลงทุนอยู่แล้วส่วนคูตินโญ่เนี่ยนะครับสมมุติว่าได้มาเห็นบอกว่า45 ล้าน40 ล้านนะครับ ได้มา20 ล้านยังไม่เอาเลยผมเชื่อว่า liverpool เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะปัญหาคือต้องมาเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยอีก ค่าเหนื่อยอย่าลืมว่ามันไม่ใช่อยู่แค่นักเตะนะครับเว้นแต่ว่า นักเตะเนี่ยนะครับ ย้ำไปกับเอเย่นเลยว่าค่าเหนื่อยไม่เกี่ยวเลยนะครับ liverpool ให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ถ้าต้องการย้ายมาแต่ถ้าดูจากดวงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ของทางซัวเรสเนี่ยนะครับดวงกำลังอยู่ในช่วงที่ดีเลยแต่ ในส่วนของ คูตินโญ่เนี่ยนะครับ ดวงในปีนี้เนี่ยนะครับไม่ดีเลยนะครับไม่ดีมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้ว จริงๆเนี่ยตั้งแต่ปีอันนี้เลยนะครับปี 2019 นะครับ 2020 2021 เนี่ยนะครับปีนี้เนี่ย ไทสวยเนี่ยมาชงหยิกจู้ด้วยก็คือราศีของปี 2021 เนี่ยนะครับมันมาชงกับ ราศีวันของเจ้าตัวแล้วก็ล่าสุดนี้ก็เจ็บนะครับ มันก็ทำให้เจ้าตัวไม่มีความสุขนะครับ แล้ว เรื่องยุ่งยากสารพัดตอนนี้เดินไปจรธาตุดินด้วยเจ้าตัวเป็นรูปดวงธาตุดินแข็งแรงนะครับก็ไม่ชอบธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟครับ ไวยจรก่อนหน้านี้เนี่ยเทียบช่วงที่รุ่งๆกับ liverpool เนี่ยนะครับก็เดินไวยจรธาตุทองนะครับ แต่ว่าพอไวยจรเปลี่ยนเนี่ยนะครับชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ก็ ยังอยู่ในอิทธิพลของธาตุดินตัวนี้ลากยาวปีหน้าก็ชงอีกนะครับปีหน้าก็คือปีขานนะครับเจ้าตัวเป็นนักษัตริย์วอกนะครับก็ชงอีกนะครับ ถ้าดูจากดวงสมมติเอาตัดสินจากดวงเลยเนี่ยครับคูตินโญ่ก็ไม่ผ่านอายุเกณฑ์ก็ไม่ผ่านนะครับ ค่าเหนื่อยก็คืออุปสรรคนะครับทั้ง ซัวเรสแล้วก็คูตินโญ่เนี่ยค่าเหนื่อยคืออุปสรรคเลยนะครับ อีกคนหนึ่งอารอนแรมซี่อันนี้ก็เจ็บบ่อยนะครับ เกิดปี 2533 นะครับปี 1990 จากปีเกิดก็เกิดปีแกโง่เดือนเกิดเป็นโบจื้อ หยิกจู้เป็นอิกทิวนะครับเป็นธาตุไม้แข็งแรงนะครับตอนนี้เดินไวจรเข้ามาเนี่ยมาซัมเฮงกับดวง ใครที่ ดูคลิปผมโดยเฉพาะวิเคราะห์ดวงบ่อยๆเนี่ยไอ้คำว่าซัมเฮงเนี่ยซัมเฮงเนี่ยมันแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้น มันมาซัมเฮงกับปีเกิดและเดือนเกิดเจ้าตัวด้วยนะครับ สองหลักเลยนะครับหนักมากนะครับ แล้วก็ราศีที่จรเข้ามาตัวนี้เนี่ยมันก็มาหายปีเกิดอีกนะครับไทยสวย ก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหนักหนานะครับแล้วกว่าจะย้ายจากซัมเฮงไปเนี่ย ก็ไปเจอ ราศีปีก็คือไทสวยเนี่ยนะครับในปี 2566 ซึ่งมันก็เป็นซัมเฮงอีก ลากยาวไปเลยนั่นนะครับจะพ้นวิกฤตพวกนี้นะครับก็ นู่นน่ะ ปี 2567 นะครับ ถ้าเป็นคศก็ นู่นเลย 2024 นะครับ โอ้โห ถึงตรงนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะ 30 อยู่แล้วนะครับ เพราะ นี่ก็ 29 แล้วนะครับอารอนแรมซี่แล้วก็เจ็บบ่อยนะครับก็ตั้งแต่นี่แหละนะครับ ตั้งแต่ เข้ามาในปี 61 ไปปลายปีนะครับก็เริ่มวิบากตัวซัมเฮงนี่ก็เข้ามาเล่นงานตลอด นะครับ ดูจากค่าเหนื่อยที่ได้กับยูเว่เนี่ยก็ไม่น้อยเพราะว่าตอนยูเว่ได้ไปเนี่ยได้ฟรีไงนะครับ แล้วถามว่าจะมาลดค่าเหนื่อยเพื่อที่จะมา เล่นให้ liverpool ผมก็มองว่าไม่น่าจะใช่นะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ปัญหาสารพัดรุมเร้าเข้ามานะครับ อยู่ยากอยู่ลำบาก ผมว่า ทั้ง3คนนะครับเกณฑ์อายุมันก็ไม่ผ่านตามมาตรฐาน นะครับเพราะว่าอายุมันเกินไปเยอะนะครับอายุถ้ามันอยู่ไม่เกิน24ได้นะครับโอเคถ้าเคยเล่นกับ liverpool เนี่ยจะอาจจะอนุโลมหรือนักเตะที่เข้ามาและอาจจะมาสร้าง Impact ให้กับ liverpool ได้ แล้วก็อยู่ในเงื่อนไขที่ค่าเหนื่อยไม่แรงนะครับผมมองว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยความเป็นไปได้ที่จะยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองเพื่อที่มารับค่าเหนื่อยจาก liverpool ใน rate ที่มันไม่เกิน 200,000 จริงๆ 200,000 ยังยากเลยด้วยนะครับ ตอนนี้เตียโก้เนี่ย 190,000 กว่าๆนะครับ แต่ว่าเตียโก้เนี่ย ในโครงสร้างเดิมค่าเหนื่อยของตัวเองเนี่ยนะครับ มันก็ไม่เกินเพดานของค่าเหนื่อยของสโมสร liverpool อยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย คนที่ได้ค่าเหนื่อยสูงสุดก็คือซาร่านะครับ แล้วก็น่าจะเป็นฟันไดอีกคนหนึ่งนะครับ จากที่ไปไล่ดูเนี่ยจริงๆฟันไดบอกว่าได้ 180,000นะครับแต่ว่ามันก็เห็นข่าวของการต่อสัญญามาผมก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ในส่วนของฟันไดเนี่ยนะครับถ้าต่อสัญญาแล้วนี่ก็คงต้องรับไม่ต่ำกว่า 200,000 แล้วนะครับซาร่าเนี่ยรับ 200,000 แต่นี้เนี่ยใครก็ตามที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับไอ้ประเภทที่ ค่าเหนื่อยทะลุ 200,000 เนี่ยนะครับ ความเป็นไปได้ให้ตัดออกไปเลยนะครับว่าความเป็นไปได้ต่ำมากนะครับตัดไปเลยดีกว่านะครับ ไม่น่าจะใช่แล้วยิ่งเกณฑ์อายุก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคคุณภาพอะทั้ง ซัวเรสนะครับแล้วก็คูตินโญ่เนี่ยเคยโชว์ผลงานที่โดดเด่นมากๆกับ liverpool อยู่แล้วนะครับก็เชื่อว่า มาเล่นกับผู้เล่นชุดนี้เนี่ยก็ไม่ต้องปรับตัวมากหรอกแต่ว่า ถามว่าณตอนนี้นะครับ จะเอาเข้ามาเพื่อทำให้โครงสร้าง ที่ liverpool โดยเฉพาะการบริหารงานการจัดการในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วช่วงโควิดด้วยนะครับ ทุกอย่างมันก็ดูดีมันลงตัวอยู่แล้วนะครับมาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเละเทะไปด้วยเงื่อนไขต่างๆของการบริหารจัดการที่ว่าแล้วนี่นะครับ ผมก็เลยมองว่าทั้ง 3 คนเนี่ยเชื่อถือไม่ได้เลยนะครับว่า ทั้งซัวเรสกับคูตินโญ่จะกลับมา reunion แล้วก็ แรมซี่เนี่ยนะครับจะ เข้ามาสวมยูนิฟอร์ม liverpool นะครับเพราะช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยตอนนี้เจอวิบากหนักมากนะครับ สวัสดีครับ